มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 597 เมื่อดูจากด้านนอกตำหนักวูจีเป็นเพียงพระราชวังหลังหนึ่งที่ดูธรรมดาและเรียบง่ายมากทว่าหลังจากที่เข้าไปแล้วถึงจะพบว่าภายในเป็นอีกโลกหนึ่งที่สุดยอดมาก ภายในตำหนักวูจีได้ประกอบเป็นฟ้าดินผืนหนึ่งมีพลังออร่าอันแข็งแกร่งของอสูรยักษ์ย้ายกลายพันธุ์เก่าแก่ที่มีสายเลือดแข็งแกร่งหลากหลายประเภทซึ่งในจำนวนสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนี้ไม่ขาดแคลนจักรพรรดิเทพระดับ9ตลอดจนมหาจักรพรรดิระดับ9อย่างไรก็ตามอสูรยักษ์ย้ายสุดน่าสยดสยองเหล่านั้นที่อยู่ในนี้กลับเชื่องมากๆพลังออร่าที่แผ่กระจายออกมาจากตัวก็ไม่มีความดุร้ายเหี้ยมโหดเลยแม้แต่น้อยในทางตรงกันข้ามกลับสงบสุขและเป็นมงคลอย่างยิ่งมาดแม้นว่าเดินผ่านอสูรเสือตัวหนึ่งที่เป็นมหาจักรพรรดิระดับ9อสูรเสือตัวนั้นก็แค่ลืมตาขึ้นมาเล็กน้อยมองแวบเดียวก่อนจะหลับตาแล้วนอนหลับต่อ ไม่ว่าจะอยู่ในตำหนักวูจีหรือเขาเซียนวูจีนี่ล้วนห้ามไม่ให้เข่นฆ่าและต่อสู้กัน ซึ่งนี่เป็นกฎเกณฑ์ที่อาจารย์ท่านกำหนดไว้หากผู้ใดกล้าขัดขืน ผลที่ตามมาก็มีเพียงวิญญาณดับสลายสูญสิ้นร่างตายธรรมสูญ ไม่อาจมีความปราณีแม้แต่น้อย จากการที่เดินไปด้านหน้าอย่างไม่หยุดหย่อน ในที่สุดก็มาถึงทางเข้าของหุบเขาแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในฟ้าดินแห่งตำหนักวูจี ศิษย์ตูกูน้อมรับคำสั่งนำพาศิษย์น้องกลับมาแล้ว ขอเข้าพบอาจารย์ด้วยขอรับตูกูยืนนิ่งอยู่ตรงทางเข้าของหุบเขาก้มคำนับแล้วพูดอย่างเคารพนอบน้อม วินาทีนี้สภาพจิตใจของหลัวซิวตื่นเต้นไม่แน่วแน่มาก ในที่สุดเขาก็สามารถพบใบหน้าที่แท้จริงของอาจารย์ในอดีตชาติของตนสักที เวิ้ง มีแสงเซียนดวงหนึ่งบินออกมาจากหุบเขาร่วงลงบนพื้นแล้วกลายเป็นสะพานพระแสงหนึ่งสะพานตู่กูรีบย่างเท้าเดินขึ้นไปบนสะพานในขณะเดียวกันเขาก็ส่งซิกทางสายตาให้หลัวซิวเพื่อบอกให้เขาเดินตามมาเช่นกัน หลัวซิวก็เดินขึ้นบนสะพานพระแสงด้วย จากนั้นภายใต้การนำพาของสะพานแสงเซียนดังกล่าวพวกเขาก็มาถึงภายในหุบเขา ภายในหุบเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยพืชไม้ใบหญ้ามีทะเลสาบแห่งหนึ่งที่คลื่นแสงบนผิวน้ำใสแจ๋วมีปลากระโดดโลดเต้นอยู่เป็นระยะระยะแล้วร่วงตกลงไปในน้ำจนเกิดเป็นละอองน้ำบนพื้นหญ้าข้างทะเลสาบแห่งนี้มีเงาร่างชายวัยกลางคนที่อยู่ในชุดสีเขียวกำลังนั่งท่าขัดสมาธิ ใบหน้าดูอ่อนโยนและสงบสุข กราบคารวะอาจารย์ขอรับตู่กูเดินขึ้นไปแล้วก้มคำนับทำความเคารพ ชายวัยกลางคนชุดเขียวพยักหน้าเจ้าลงไปก่อนเถิดให้หลัวซิวอยู่ต่อก็พอ ขอรับเมื่อเผชิญหน้ากับมกุฎเต๋าตู่กูเคารพและรอบคอบอย่างยิ่งก่อนจะก้มคำนับแล้วถอยออกไป ข้างทะเลสาบที่เงียบสงบจึงเหลือแค่เพียงมกุฎเต๋าวูจีและหลัวซิว เห็นเพียงมกุฎเต๋าวูจีขีบขำเบาๆอดีตชาติของเจ้าเคยมีบุพเพสันนิวาสเป็นศิษย์อาจารย์กับข้าทว่าจากการดับสลายสูญสิ้นในอดีตชาติของเจ้า ทำให้บุพเพสันนิวาสอาจารย์นี้ก็สิ้นสุดลงเช่นกัน ดังนั้นเมื่อข้าพบเจ้าจึงไม่ได้เรียกเจ้าว่าไท่ซ่างฉิงแต่เป็นหลัวซิวซึ่งนี่ก็หมายความว่าเรื่องราวที่ผ่านพ้นมาในอดีตได้ผ่านพ้นไปแล้ว บุพเพสันนิวาสอาจารย์ของเจ้าและข้าจักเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วินาทีนี้ เมื่อได้พบมกุฎเต๋าที่แท้จริงท่านนี้สภาพจิตใจของหลัวซิวกลับสงบนิ่งลงและคำพูดที่มกุฎเต๋าจีกล่าวมาในเมื่อครู่นี้แท้จริงแล้วก็เป็นสิ่งที่เขากำลังคิดในใจเช่นกัน ดังนั้นสีหน้าอารมณ์ของเขาจึงเรียบนิ่งปกติแล้วรับฟังด้วยจิตใจที่สงบ มกุฎเต๋าวูจีสังเกตเห็นปฏิกิริยาของหลัวซิว เมื่อเห็นว่าลักษณะท่าทางของเขาดูเรียบนิ่งปกติจึงแอบพยักหน้าเบาๆผู้แข็งแกร่งส่วนมากหลังจากกลับชาติมาเกิดแล้วล้วนแต่จะปล่อยวางเรื่ององค์ราวในอดีตชาติไม่ได้และเมื่อยิ่งเป็นเช่นนี้กลับยิ่งทำให้ตัวเองยากที่จะอยู่เหนืออดีตเช่นนั้นการกลับชาติมาเกิดแล้วแสวงหาธรรมใหม่อีกครั้งจึงไม่มีความหมายใดๆอีก ข้ารู้ว่าเจ้ามีคำถามมากมาย บัดนี้ข้าอยู่ที่นี่แล้ว เจ้ามีคำถามอะไรก็สามารถถามข้าได้เลยมกุฎเต๋าวูจีอมยิ้มแล้วพูด ขออนุญาตถามมกุฎเต๋าอย่างบุ่มบามหน่อยนะขอรับด้วยแดนมกุฎเต๋าท่านถูกชิงเทียนผนึกได้อย่างไรขอรับทันทีที่ถามหลัวซิวก็ยิงคำถามเช่นนี้เลย เขาในตอนนี้รู้แล้วว่ามกุฎเต๋าคือขั้นสูงสุดของแดนประมุขเต๋าคือแดนกึ่งเซียนซึ่งเป็นการคงอยู่ที่เป็นรองเพียงเซียนที่แท้จริง ส่วนชิงเทียนกลับเป็นเพียงประมุขเต๋าคนหนึ่งในยุคไทชูแม้นต่างจะอยู่ในแดนมกุฎเต๋าเหมือนกันแล้วมกุฎเต๋าวูจีจะมีทางถูกผนึกง่ายๆได้อย่างไร สำหรับคำถามนี้ของหลัวซิวนั้นมกุฎเต๋าวูจีก็ไม่ได้ใส่ใจมากเท่าไหร่นักก่อนจะอมยิ้มแล้วตอบกลับอย่างไม่รีบไม่ร้อนแม้นชิงเทียนในยุคไทชูก็ถือเป็นอัจฉริยะที่ล้ำเลิศเช่นกัน แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องผนึกข้าก็ใช่ว่าเขาจะทำไม่ได้เสมอไปเมื่อปีนั้นผู้ที่ถูกผนึกสยบอยู่ในหุบเขาผนึกปีศาจเป็นเพียงร่างแยกหนึ่งของข้าเท่านั้นแหละ มกุฎเต๋าวูจีพูดถึงความลับช่วงหนึ่งในอดีตซึ่งเอ่ยถึงแค่เรื่องราวที่ว่าเหตุใดร่างแยกของตนจึงถูกสยบและไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านี้เลย ข้ายังมีอีกคำถามหนึ่ง ในเมื่อบุพเพสันนิวาสอาจารย์ของมกุฎเต๋าและข้าได้สิ้นสุดลงตั้งแต่อดีตชาติแล้ว เช่นนั้นไม่ทราบว่าหากข้าในภพชาตินี้กลับไหว้ท่านเป็นอาจารย์ ท่านจะสามารถพร่ำสอนอะไรข้าได้บ้างขอรับสายตาของหลัวซิวเพ่งมองมกุฎเต๋าวูจีพลางถาม เมื่อได้ยินคำถามดังกล่าวมาดแม้นว่าเป็นมกุฎเต๋าวูจีสีหน้าเขาก็ดูตะลึงอย่างควบคุมไม่ได้เช่นกันเขาคิดไม่ถึงจริงๆว่าหลัวซิวจะถามคำถามเช่นนี้ เขาคือมกุฎเต๋าแดนมกุฎเต๋านั้นเป็นผู้แข็งแกร่งระดับใดหรือเจ้าหมอนี่คิดว่าตนที่เป็นมกุฎเต๋าผู้สง่าผ่าเผยจะสั่งสอนชี้แนะเจ้าไม่ได้อย่างนั้นหรือ อย่างไรก็ตามเมื่อมกุฎเต๋าวูจีได้สบตากับหลัวซิวเขาก็สัมผัสความมั่นใจศรัทธาอันแข็งแกร่งที่ไม่อาจเทียบเคียงได้จากส่วนลึกในสายตาหลัวซิวทันที ชั่วชีวิตของมกุฎเต๋าวูจียาวนานมากๆ เขาก็ถือว่าได้พบเห็นรู้จักกับผู้แข็งแกร่งแห่งโลกยุทธมามากจนนับไม่ถ้วนแล้วทว่ากลับเป็นครั้งแรกที่สัมผัสความเชื่อมั่นศรัทธาที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้จากตัวจอมยุทธคนหนึ่ง เจ้าเคยไปแดนเซียนนอกนภามาแล้วหรือจู่ๆมกุฎเต๋าวูจีก็เอ่ยปากสอบถาม หลัวซิวพยักหน้าโดยไม่ปฏิเสธข้าฝ่าฟันทั้ง9ด่านในแดนเซียนนอกนภามาแล้ว มกุฎเต๋านอกนภามีเจตนาที่จะรับข้าเป็นศิษย์ทว่าข้าปฏิเสธไปแล้ว ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง มกุฎเต๋าวูจีมองหลัวซิวด้วยความตะลึงเล็กน้อยเขาย่อมต้องรู้อยู่แล้วว่าการที่จะฝ่าฟันทั้ง9ด่านในแดนเซียนนอกนภาได้นั้นมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากเพียงใดอย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องเป็นอัจฉริยะไร้เทียมทานที่มีปัญญามกุฎเต๋าเท่านั้นถึงจะสามารถทำได้และในอนาคตอัจฉริยะที่มีปัญญามกุฎเต๋านั้นมีศักยภาพที่สามารถนั่งเคียงบ่าเคียงไหล่กับตัวเองได้ซึ่งอัจฉริยะเช่นนี้หาพบได้ยากมากเพียงใด ตั้งแต่โบราณกาลมาตั้งแต่วิวัฒนาการโลกมหาศักดิ์ทั้ง8จวบจนปัจจุบันผู้ที่สามารถก้าวเข้าสู่แดนมกุฎเต๋าได้นั้นสุดท้ายแล้วก็มีเพียง10กว่าคนเท่านั้นแหละ ข้าแตกต่างจากนอกนภา สาเหตุที่นอกนภารับสิทธินั้น เป็นเพราะอยากสืบสานวิธีเซียนตรีพรีบของตัวเองและถ้าเกิดข้าเป็นอาจารย์เจ้าข้าจักไม่จำกัดวิธีเส้นทางของเจ้าแต่จะทำให้เจ้าพัฒนาได้อย่างอิสระ มกุฎเต๋าวูจีตอบกลับอย่างผ่อนคลายวิธีเซียนของข้าคือวิธีแห่งวูจีวูจีกำเนิดไทจีไทจีกำเนิดวิธีวิธีกำเนิดหนึ่งหนึ่งกำเนิดสองสามกำเนิดสรรพสิ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นใช่ว่าวิธีเซียนของข้าจะเหมาะสมกับเจ้าเสมอไป ดังนั้นข้าแค่จะชี้นำเจ้าอนาคตเจ้าจะเดินบนวิธีเส้นทางอย่างไรนั้น สุดท้ายแล้วก็ต้องพึ่งพาตัวเจ้าเอง ข้าสามารถดูออกอยู่ว่าเจ้าได้ริเริ่มวิธีเส้นทางที่เป็นของตัวเองแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นคือแม้แต่ตัวข้าเองก็รู้สึกตะลึงในวิธียุทธของเจ้ามาก เจ้ามีศักยภาพที่สูงส่งอย่างยิ่ง มกุฎเต๋าวูจียิ้มอ่อนจากตัวตนของข้า เมื่อพูดตามหลักการแล้วยังไม่ถึงขั้นที่ต้องรับคนคนหนึ่งเป็นศิษย์ แต่ถ้าเกิดพลาดอัจฉริยเพชรเม็ดงามอย่างเจ้าไปแล้ว มันกลับเป็นเรื่องน่าเสียดาย ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นมกุฎเต๋าวูจีก็สะบัดแขนเสื้อทีหนึ่งหลัวซิวก็สัมผัสได้ทันทีว่าภาพฉากบริเวณรอบๆปรวนแปรไปกระทันหัน เขากำลังอยู่ในพื้นที่ที่ขาวโพลนแห่งหนึ่ง มีแสงมันวาวที่ไร้ขอบเขตกำลังวิวัฒนาการอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ก่อนจะปรากฏเป็นพื้นผิวธรรมเวทที่นับไม่ถ้วน ภายในพื้นผิวธรรมเวทเหล่านี้ครอบจักรวาลมีห้วงเวลาการเวียนว่ายตายเกิดมีหยินหยางเบญจธาตุและมีลมอัศนีตรีภพแสงสว่างความมืดเปลี่ยนแปลงเป็น108,009และมีสวรรค์ใต้ดินเสวียนเหลืองจักรวาลจักรภพท่วมท้นและร้าง พื้นผิวธรรมเวทเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดหย่อนเริ่มจากตื้นเขินสู่สูงลึกทำให้หลัวซิวดื่มด่ำอยู่ภายในโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวตระหนักความล้ำลึกของธรรม เดิมทีในอดีตหลัวซิวจะอาศัยการอนุมานของวิถีไร้ลักหลอมรวมเข้ากับความรู้ต่างๆจนการตระหนักรู้ในกฎทวยเทพธรรมยกระดับถึงแดนมกุฎเทพระดับ9แต่ทว่าธรรมที่ถูกวิวัฒนาการออกมาในพื้นที่ที่ขาวโพลนแห่งนี้กลับพิถีพิถันกว่ามากทำให้เขาเติมเต็มส่วนที่ขาดตกบกพร่องในการตระหนักรู้ของตัวเองทำให้การตระหนักรู้ในหลักฐานธรรมของเขาถูกปรับให้สมบูรณ์แบบขึ้นอย่างต่อเนื่อง การฝึกยุทธนั้นไม่ว่าจะเป็นการกลั่นวิญญาณหรือกลั่นร่างต่างก็มีหลักฐานเหมือนกัน ซึ่งหลักฐานนั้นมีความสำคัญต่อจอมยุทธมากถึงมากที่สุดเลย ส่วนการตระหนักธรรมก็มีหลักฐานเช่นกันมีเพียงหลักฐานแข็งขันแล้วถึงจะสามารถอาศัยหลักฐานที่มีอยู่ไปสัมผัสตระหนักธรรมที่มีระดับขั้นเหนือกว่า เพราะถูกพัฒนาการโดยผลการฝึกตนของตัวเองหลัวซิวจึงตระหนักธรรมที่เหนือชั้นกว่าได้ยากมากเมื่อการตระหนักรู้ของเขาบรรลุถึงมกุฎเทพระดับ9ช่วงกลางเขาก็สัมผัสได้ถึงความเหนื่อยล้าแม้นจะใช้ไร้ลักษณ์อนุมานอัตราความก้าวหน้าก็เชื่องช้าอย่างยิ่ง เขาสัมผัสเวลาที่ล่วงเลยไปไม่ได้เลยแม้นอัตราการก้าวหน้าจะเชื่องช้ามากๆแต่ทว่าธรรมต่างๆนานากำลังวิวัฒนาการอย่างพิถีพิถันทำให้การตระหนักรู้ของเขายังคงลึกซึ้งขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อนค่อยๆยกระดับขึ้นไปถึงมกุฎเทพระดับ9ช่วงปลาย เมื่อยกระดับถึงแดนนี้ก็เป็นขีดจำกัดของเขาแล้วเขาไม่สามารถตระหนักความล้ำลึกของธรรมที่เหนือชนอไปมากกว่านี้ได้แล้วแต่ทว่าพื้นผิวของธรรมที่นันบอไม่ถ้วนกลับกลายสัญลักษณ์ทั้งหลายซึมหายเข้าไปในร่างกายเขาแม้นเขาจะไม่สามารถตระหนักความล้ำลึกที่แฝงซ่อนอยู่ภายในแต่กลับได้บันทึกความล้ำลึกเหล่านั้นไว้ในร่างกายเมื่อแดนของเขาได้รับการยกระดับแล้ว ความล้ำลึกเหล่านี้ก็จะปรากฏเองโดยปริยาย หลัวซิวรู้สึกว่าการเวลาในพื้นที่ที่ขาวโพลนแห่งนี้ได้ผ่านพ้นไป10 ล้านปีแล้ว ทันใดนั้นเองเมื่อเขาฟื้นตื่นขึ้นมาพื้นที่สีขาวโพลนก็สลายหายไปเขามองเห็นใบหน้าที่กำลังอมยิ้มของมกุฎเต๋าหวูจี อย่างที่เจ้าเห็นนั่นแหละ สิ่งที่เจ้าพบเห็นและผ่านพ้นมา ก็คือการตระหนักรู้ในกฎทวยเทพธรรมของข้าไม่ว่าธรรมที่เจ้าฝึกจะเป็นประเภทใดหากต้องการยกระดับอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายแล้วก็ต้องดูดซาบแก่นสารที่อยู่ในกฎทวยเทพธรรมแล้วหลอมรวมเข้ากับร่างกายตัวเองอยู่ดี อีกทั้งยกระดับแปรเปลี่ยนมันอีกขั้น ข้าจะไม่ถ่ายทอดวิธีการเดินบนวิถียุทธให้เจ้า แต่ข้าสามารถถ่ายทอดความล้ำลึกของกฎทวยเทพธรรมให้เจ้า แล้วให้เจ้าไปหลอมรวมและแปรเปลี่ยนเอง นอกจากนี้แล้วยังมีวรยุทธ์ของเจ้าด้วยวรยุทธ์กลั่นวิญญาณของเจ้าเป็นวรยุทธ์ที่ไทสร้างฉิงทิ้งไว้ซึ่งถือเป็นวรยุทธ์กลั่นวิญญาณที่ค่อนข้างสุดยอดเลยหากต้องการบรรลุเป็นเซียนการแปรเปลี่ยนจากช่องจิตเป็นผู้เซียนนั้นทำได้ยากมาก แต่ถ้าเกิดแปรเปลี่ยนจากช่องจิตเป็นยานเทวแล้วเปลี่ยนจากยานเทวเป็นผู้เซียนอีกที เมื่อเปรียบเทียบกันมันก็จะง่ายกว่าเยอะเลย ทว่าน่าเสียดายที่ไทชิงในยุคต้าเหยียนก็ทำเช่นนั้นไม่ได้เหมือนกัน ท้ายที่สุดแล้วก็ร่างตายธรรมสูญอยู่ในมหันตภัยอยู่ดี หากต้องการบรรลุเป็นเซียน สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือฝึกตนให้บรรลุสู่แดนประมุขเต่าอนาคตไม่ว่าจะเดินบนเส้นทางร่างเนื้อกลายศักดิ์สิทธิ์หรือวิญญาณกลายเซียนก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเองแล้วล่ะว่าจะตัดสินใจอย่างไร ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นมกุฎเต๋าวูจีก็ยกนิ้วขึ้นมาจิ้มทีหนึ่งก่อนจะมีลำแสงดวงหนึ่งพุ่งออกมาจากปลายนิ้วเขาแล้วหายเข้าไปกลางหว่างคิ้วหลัวซิว ทันใดนั้นเองข้อมูลจำนวนมากก็พรั่งพรูเข้าไปในสมองหลัวซิวหลอมรวมเข้าไปในความทรงจำของเขาซึ่งมันก็คือวรยุทธ์วิชาหนึ่งนั่นเอง วรยุทธ์ดังกล่าวมีนามว่าเคล็ดเซียนแปรเก้า ในส่วนของวรยุทธ์กลั่นวิญญาณนั้นเจ้าฝึกเคล็ดเทลกลั่นวิญญาณต่อได้เลย แม้แต่วรยุทธ์กลั่นวิญญาณทั้งหมดที่ข้ารู้จักก็ไม่มีวรยุทธ์ใดที่ประณีตสวยวิจิตรกว่าเคล็ดเทลกลั่นวิญญาณแล้ว ในส่วนของวรยุทธ์กลั่นร่างนั้น เจ้าสามารถเปลี่ยนมาฝึกเคล็ดเซียนแปรเก้าได้ เคล็ดเซียนดังกล่าวเป็นวรยุทธ์ที่ข้าริเริ่มหากพูดถึงการตระหนักรู้ในธรรมเวทกลั่นร่างร้าง ข้าก็ลึกซึ้งกว่าผู้น้อยที่ริเริ่มหนังสือยุทธภัณฑ์นั่นมากมกุฎตะหวูจีพูดอย่างเรียบนิ่ง ขอบพระคุณอาจารย์อย่างยิ่งที่ประทานวรยุทธ์ให้หลัวซิวพูดอย่างเคารพนอบน้อม เขาบอกว่าอาจารย์ซึ่งนี่ก็หมายความว่าเขายินดีกลับว่ามกุฎเต๋าวูจีเป็นอาจารย์ประคองบุพเพสันนิวาสอาจารย์ที่สิ้นสุดไปแล้วในอดีตชาติให้ต่อเนื่องออกไป ดีมากภพชาตินี้เจ้าก็ยังคงยินดีที่จะกราบไหว้ข้าเป็นอาจารย์ข้ารู้สึกปลื้มใจอย่างยิ่ง มหันตภัยที่ไม่ได้กว่ายุคต้าเหยียนกำลังจะมาเยือนแล้ว เจ้าตั้งใจฝึกตนดีๆพยายามช่วงชิงความสามารถในการยืนหยัดและรักษาชีวิตตัวเองก่อนมหันตภัยจะมาเยือนมอกุฎเต๋าวูจียิ้มอย่างชื่นใจพลางพูด มหันตภัยตกลงมหันตภัยเกิดเพราะเหตุใดกันแน่ขอรับหลัวซิวอดไม่ได้ที่จะถามอย่างรู้สึกสงสัย มหันตภัยของหมื่นจักรวาลล้วนเกิดจากพรหมเซียนผู้แข็งแกร่งขั้นสุดยอดที่ตั้งตระหง่านอยู่ในพื้นโลกดาราของหมื่นจักรวาลล้วนอยากบรรลุเป็นเซียน เช่นนั้นจึงจำเป็นต้องช่วงชิงพรหมเซียน จึงส่งผลให้มหันตภัยปะทุอย่างฉับพลัน มกุฎเต๋าวูจีถอนหายใจเฮือกหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากมหันตภัยที่ต่อต้านประมุขเต่าสวรรค์และประมุขเต่าวัดสงสารที่ควบคุมกฎระเบียบเทียนเต้าในยุคไทชูและยุควัดสงสารที่เจ้ารู้จัก มหันตภัยที่แท้จริงเป็นศึกสงครามระหว่างพื้นโลกดารา เจ้าก็น่าจะทราบเช่นกันว่าก่อนยุคไทชูมียุคต้าเหยียนรวมไปถึงยุคสมัยที่เก่าแก่ยิ่งกว่าแต่ทว่าประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับยุคสมัยนั้นตกทอดมาจนถึงยุคปัจจุบันน้อยมาก ซึ่งมันก็เป็นเพราะความเวทนาของมหันตภัยนี่แหละ ประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นจึงแทบจะถูกลบล้างทิ้งไปแล้ว เดินออกมาจากหุบเขากระบี่สภาพจิตใจของหลัวซิวขึ้นขึ้นลงลงยากที่จะสงบ จากคำพูดของมกุฎเต๋าวูจีเขาทราบมาว่าอะไรคือมหันตภัยที่แท้จริงความน่ากลัวของมหันตภัยถึงขั้นสามารถลบล้างประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งในอดีตทำให้ผู้คนไม่อาจจินตนาการได้ด้วยซ้ำว่าทันทีที่มหันตภัยปะทุมันจะน่าเวทนาและเหี้ยมโหดมากเพียงใด การเลือกกระบี่ในหุบเขากระบี่เป็นกฎเกณฑ์ของมกุฎเต๋าวูจีแต่ทว่าหลัวซิวกลับไม่ได้เลือกกระบี่ในหุบเขากระบี่แต่อย่างใดเนื่องจากจุดประสงค์ที่เขาเข้าไปในหุบเขากระบี่นั้นไม่ได้เข้าไปเพื่อเลือกกระบี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่เป็นการเข้าเฝ้ามกุฎเต๋าวูจี จากที่ข้าทราบมาในมือศิษย์น้องนั่งหน้าจะมีกระบี่เทพหนึ่งเล่มข้าจะมอบดั้งเดิมวิถีเซียนให้เจ้าหนึ่งดวงซึ่งจะสามารถยกระดับกระบี่เทพของเจ้าให้สูงขึ้นอีกหนึ่งระดับ ขณะที่เดินออกมาจากหุบเขากระบี่หลัวซิวได้รับผลประโยชน์มาจากศิษย์พี่ตูกูตูกูเป็นผู้แข็งแกร่งผู้สูงส่งช่วงปลายบนวิถีกระบี่ภายในดั้งเดิมวิถีเซียนดวงหนึ่งของเขามีห้วงแท้วิถีกระบี่ที่ล้ำลึกถึงขีดสุดแฝงซ่อนอยู่การที่จะทำให้กระบี่ร่องฟ้าของเขายกระดับขึ้นหนึ่งขั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากอะไร เมื่อเป็นเช่นนี้กระบี่ร่องฟ้าที่เป็นพันมกุฎเทพระดับ9ในตอนแรกก็จะกลายเป็นอาวุธจักรพรรดิหนึ่งเล่มเนื่องจากภายในมีดั้งเดิมวิถีเซียนของผู้แข็งแกร่งผู้สูงส่งแฝงซ่อนอยู่หนึ่งดวงมากไปกว่านั้นคือมันทรงพลังกว่าอาวุธจักรพรรดิระดับ9ส่วนมากอีกด้วย กระบี่ร่องฟ้าเป็นอาวุธที่เมิ่งเซี่ยทิ้งไว้มีบุพเพสันนิวาสส่วนหนึ่งในอดีตชาติของหลัวซิวฝากฝังอยู่บนกระบี่เขาหวังว่าสักวันเมื่อตัวเองบรรลุถึงแดนที่สามารถฝ่าฝืนหมุนทวนวัฏสงสารเขาจะทำการคืนกระบี่เล่มนี้ให้เมิ่งเซี่ยด้วยมือตนเอง เจ้าสำนักน้อย เลือกเสร็จแล้วหรือ นอกหุบเขากระบี่คงหวูชีและหูชิงชิงรอคอยเขาอยู่ที่นี่มาโดยตลอดเลย เขาดูเหมือนจะเข้าไปในหุบเขากระบี่นานมากๆทว่าแท้จริงแล้วขณะที่มุ่งหน้าไปยังโลกาอนัตตาหวูจีการเคลื่อนที่ของห้วงเวลาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว ดังนั้นตั้งแต่เขาเข้าไปในหุบเขากระบี่กระทั่งออกมาก็ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำ กระบี่เล่มนี้แหละขอรับ หลัวซิวพลิกมือครั้งหนึ่งกระบี่ร่องฟ้าที่ใหม่เอี่ยมก็ปรากฏในมือเขาห้วงแท้วิถีเซียนที่ล้ำลึกและรวดเร็วเฉียบคมก็ค่อยๆแพร่กระจายออกมาราวกับบรรลุเป็นธรรมดั้งเดิม ในฐานะที่เป็นผู้แข็งแกร่งแห่งอาณากระบี่คงหวูชีอ่อนไหวต่อออร่าวิถีกระบี่อย่างยิ่งเพียงแวบเดียวเขาก็มองความไม่ธรรมดาของกระบี่เล่มนี้ออกแล้ว การที่เจ้าสำนักน้อยสามารถได้รับความสำคัญจากเจ้าแดนได้นั้นสมกับเป็นอัจฉริยะไร้เทียมทานจริงๆถึงกับได้รับกระบี่จักรพรรดิเล่มหนึ่งมาจากหุบเขากระบี่ คงหวูชีพูดด้วยใบหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอิจฉาเขาที่อยู่ในแดนมกุฎเทพระดับ9ยังไม่มีสมบัติอย่างอาวุธจักรพรรดิเลยครั้นเมื่อผลการฝึกตนของเขาบรรลุสู่ราชาเทพระดับ9ก็เคยเข้าไปในหุบเขากระบี่เช่นกัน กระบี่เทพที่ได้รับมาก็คือกระบี่กุฎเทพชีที่ใช้ในปัจจุบันนี่แหละ ในเมื่อเลือกกระบี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เช่นนั้นเจ้าสำนักน้อยก็ตามข้ามาเลยขอรับ เดินตามอยู่ด้านหลังคงหวูชีก่อนที่หลัวซิวจะมาถึงลานฝึกยุทธแห่งหนึ่งของอาณากระบี่ พื้นที่ของลานฝึกยุทธนี่กว้างใหญ่อย่างยิ่งตรงกลางมีเวทีหินที่สูงตระหง่านหนึ่งเวทีมีนามว่าสังเวียนประจันกระบี่ซึ่งเป็นสถานที่เรียนรู้ประลองพลังอมตวิถีกระบี่ของศิษย์ในอาณากระบี่ และวินาทีนี้ศิษย์ทั้งหลายในอาณากระบี่แทบจะมารวมตัวกันอยู่รอบสังเวียนประจันกระบี่แล้วเนื่องจากทุกคนล้วนได้รับข่าวคราวว่ามีบุคคลที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นเจ้าสำนักน้อยแล้ว ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเด็กวัยรุ่นยุคใหม่ต่างช่วงชิงตำแหน่งเจ้าสำนักน้อยกันมาโดยตลอดอย่างไรก็ตามไม่มีผู้ใดคาดถึงเลยว่าสุดท้ายตำแหน่งเจ้าสำนักน้อยแห่งอาณากระบี่นี้จักไม่ได้ตกเป็นของพวกเขาแต่เป็นคนนอกคนหนึ่ง ในหมู่วัยรุ่นยุคใหม่แห่งอาณากระบี่วูจีไม่ขาดแคลนยอดฝีมือที่ฝึกตนถึงเทพมารระดับ9แล้วผู้ที่มีศักยภาพแข็งแกร่งมากที่สุดมีทั้งหมด12คนซึ่งถูกเรียกขานว่า12นักกระบี่วูจี และมีชื่อเสียงโด่งดังในโลกร้าง ในบรรดาทั้ง12คนนี้มีอยู่10คนที่ฝึกตนจนบรรลุถึงแดนราชาเทพระดับ9ในจำนวนทั้งหมดมีเพียง2คนเท่านั้นที่เป็นเทพมารระดับ9แต่ทว่าศักยภาพของทั้ง2คนนั้นกลับสามารถเทียบทัดราชาเทพระดับ9มิเช่นนั้นก็ไม่สามารถขึ้นมาครองบัลลังก์12นักกระบี่วูจีได้หรอก เมื่อคงวูชีพาหลัวซิวมาถึงที่นี่สายตาที่นับไม่ถ้วนก็ล้วนผนึกรวมกันมาทางเขาพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย แววตาอารมณ์เหล่านี้แปลกประหลาดแตกต่างกันออกไปมีคนบางส่วนที่จำหลัวซิวได้อย่างไรเสียครั้นเมื่อเขาอยู่ในโลกร้างก็สร้างความฮือฮาให้คนทั้งโลกไม่น้อยเลย หลัวซิว ศิษย์วัยรุ่นคนหนึ่งของอาณากระบี่วูจีฮกระนาเห็นเดินฟ้าห้วงกระบี่ที่ตลบฟุ้งอยู่รอบกายฉีกกระชากอนัตตา หลัวซิวคุ้นเคยต่อคนดังกล่าวอยู่ซึ่งเขาก็คือตู่กูเทียนหยานั่นเองคนดังกล่าวเคยพยายามลอบสังหารตัวเองเพื่อแข่งแย่งสมบัติเทพสงครามแต่กลับพ่ายแพ้อยู่ในเงื้อมมือตน เวลาล่วงเลยไปหลายปีตู่กูเทียนหยาในปัจจุบันฝึกตนถึงแดนราชาเทพระดับ9แล้ว ระดับความเร็วในการฝึกตนเช่นนี้พอจะพูดได้เลยว่ารวดเร็วอย่างยิ่ง ตู่กูเทียนหยาเมื่อครั้นนั้นเป็นเทพมารระดับ8ส่วนหลัวซิวเป็นเทพมารระดับ6ทั้งสองต่างกัน2แดนใหญ่ ส่วนปัจจุบันหลัวซิวบรรลุถึงเทพมารระดับ9ตู่กูเทียนหยาคือราชาเทพระดับ9แตกต่างกัน1แดนใหญ่ช่วงระยะความต่างของแดนกำลังตามหลังมาติดๆร่างไทสร้างผู้สูงส่งกลับชาติมาเกิด สำหรับความเป็นมาของผู้ที่มีนามว่าหลัวซิวนั้นปัจจุบันมันไม่ใช่ความลับในสายตาผู้ที่รู้เส้นสนกลในของเรื่องราวตั้งนานแล้ว สมญานามไทสร้างผู้สูงส่งมีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของยุควัดสงสารอย่างยิ่งถูกผู้แข็งแกร่งจำนวนมากในยุคหลังชื่นชมว่าเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งยุคเป็นหนึ่งเดียวตลอดกาล อ้างอิงจากกฎเกณฑ์ท่านต้องได้รับการยอมรับจากศิษย์วัยรุ่นยุคใหม่ทุกคนก่อนถึงจะสามารถกลายเป็นเจ้าสำนักน้อยได้คงหวูชีที่อยู่ข้างกายหลัวซิวเอ่ยปากพูด สำหรับกฎเกณฑ์นี้นั้นระหว่างทางที่เดินทางมาที่นี่คงหวูชีก็ได้บอกกล่าวให้หลัวซิวทราบแล้วการยอมรับที่กล่าวถึงนั้นย่อมตัดสินกันที่ศักยภาพอยู่แล้ว หลัวซิวพยักหน้า และไม่ได้พูดคำพูดมีพลังที่กล้าได้กล้าเสียอะไรเช่นกันเห็นเพียงเงาร่างเขากระพริบทีหนึ่งแล้วปรากฏบนสังเวียนประจันกระบี่ การกระทำมีแนวโน้มที่ทำให้ผู้อื่นคล้อยตามได้มากกว่าคำพูดใด ฮ่าฮ่า เจ้าเป็นเจ้าสำนักน้อย ตูกูเทียนหยาข้าขอเป็นคนแรกที่ท้าประลองเจ้าเอง มีจิตต่อสู้ที่มากมายมหาศาลแผ่กระจายออกมาจากตัวตู่กูเทียนหยาเมื่อปีนั้นตั้งแต่พ่ายแพ้อยู่ในเงื้อมือหลัวซิวเป็นต้นมาเขาก็ฝึกตนอย่างทุ่มสุดชีวิตหวังแค่ว่าสักวันจะสามารถโค่นล้มหลัวซิวได้ด้วยน้ำมือตนเองกอบกู้ตัวทำวิธีกระบี่ไร้เทียมทานกลับคืนมา มีห้วงแท้วิถีเซียนที่แข็งแกร่งตลบฟุ้งอยู่รอบกายตู่กูเทียนหยาแม้หลัวซิวจักไม่ใช่จอมยุทธที่เน้นฝึกวิถีกระบี่แต่ก็สัมผัสการตระหนักรู้และความเข้าใจในวิถีกระบี่ของตู่กูเทียนหยาได้เช่นกันซึ่งบรรลุถึงแดนที่สูงมากๆแล้วเป็นอัจฉริยะวิถีกระบี่ที่แท้จริง เขาคือทายาทสายตู่กูของเจ้าแดนมีการถ่ายทอดสืบสานของผู้แข็งแกร่งผู้สูงส่งวิถีกระบี่ไหลเวียนอยู่ในสายเลือด ตู่กูเทียนหยาที่อยู่ในวัยรุ่นยุคใหม่แห่งอาณากระบี่วูจีมีชื่อเสียงที่โด่งดังมาก และเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับการเรียกร้องให้เป็นเจ้าสำนักน้อยมากที่สุดเช่นกัน ด้วยเหตุนี้เมื่อเห็นว่าตูกูเทียนหยาเป็นคนแรกที่เดินขึ้นลานประลองศิษย์อาณากระบี่จำนวนมากก็ต่างแสดงสีหน้าตื่นเต้นดีใจออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ หลัวซิวยืนอยู่บนสังเวียนประจันกระบี่แล้วใช้มือทั้งสองข้างไขว้ไว้ด้านหลังจ้องมองตู่กูเทียนหยาหกระเหินเดินฟ้ามาถึงหน้าตัวเองอย่างสุขุมราวกับสามารถมองเห็นเงาครั้นตู่กูเจี้ยนเฉินยังเป็นวัยรุ่นได้จากตัวเขาลาง ฮ่าฮ่า เขาสามารถสัมผัสได้อยู่ว่าแม้ตู่กูเทียนหยาจะอยากเอาชนะตัวเองมากๆแต่ทว่ากลับไม่ได้มีจิตที่จะสังหารตัวเองแต่อย่างใดเขาไม่ใช่ผู้ที่จิตใจคับแคบต้องการแก้แค้นอย่างเดียวแต่ทำเพื่อพิสูจน์วิธีกระบี่ของตัวเอง ผลการฝึกตนของตู่กูเทียนหยาคือราชาเทพระดับ9ช่วงกลางทว่าหลัวซิวกลับสามารถดูออกอยู่ว่าศักยภาพของเขาสามารถเทียบทัดราชาเทพระดับ9ขั้นสูงได้อย่างแน่นอนหากอยู่ในช่วงที่ตนยังไม่บรรลุถึงเทพมารระดับ9เช่นนั้นก็จะรับมือไม่ง่ายจริง ฮ่าฮ่า หลัวซิวข้าจะพิสูจน์วิธีกระบี่ของข้าในการต่อสู้ในครั้งนี้เอง ตู่กูเทียนหยาไม่ชอบพูดมากเห็นเพียงยังไม่ทันสิ้นเสียงเขา เงาร่างก็เคลื่อนไหวกระทันหันปราณกระบี่ที่พร่างพราวดั่งเสาก็ปรากฏด้านหลังเขาปราณกระบี่สูงเสียดเมฆเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ราวกับเสากระบี่ที่ค้ำฟ้า ดังคำกล่าวที่ว่าทำเปล่งแสงแพรวพรายความยิ่งใหญ่ของปราณกระบี่ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการควบคุมวิถีกระบี่ของตูกูเทียนหยา เห็นเพียงตูกูเทียนหยาก้าวเท้าออกมาหนึ่งก้าวจากการที่เขาเคลื่อนไหวเสากระบี่หมื่นเมตรก็หดเล็กลงกระทันหันจากเสากระบี่อันแพรวพรายที่สูงหลายหมื่นเมตรสุดท้ายก็ผนึกรวมกันอยู่ด้านหลังเขาจนมีความสูงประมาณ3 เมตรกว่า แม้นจะมีความสูงแค่3 เมตรกว่าแต่ทว่าเนื่องจากผนึกรวมกันจนถึงขีดสุดพลังออร่าที่แพร่กระจายออกมากลับแข็งแกร่งและน่ากลัวกว่าเสากระบี่นับหมื่นเมตรอีก ตูกูเทียนหยามองหลัวซิวเป็นศัตรูตัวฉกาจที่แท้จริง ดังนั้นทันทีที่ขึ้นมาจึงปลดปล่อยศักยภาพที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเองออกมาเลย ตุ้ม เพียงพริบตาเดียวเงาร่างของตูกูเทียนหยาก็มาถึงตรงหน้าหลัวซิวปราณกระบี่3 เมตรกว่าร่วงลงในมือเขาก่อนจะจามลงกลางศีรษะหลัวซิวอย่างดุดัน หอคอยห่วง หลัวซิวตวาดเบาๆคำหนึ่งแสงทองที่แวววาวจับตาก็ผนึกรวมกันเหนือศีรษะเขา แล้วประกอบเป็นเงาลวงของหอคอยห่วงหนึ่งหลัง ฟึบ ปราณกระบี่ของตูกูเทียนหยาแข็งแรงจนไม่อาจมาลายอำนาจแห่งกระบี่หนึ่งถึงขั้นผ่าเงาลวงของหอคอยห่วงจนแตกออกได้อย่างง่ายดายก่อนจะเฉือนสับไปทางศีรษะของเขาต่อ ระฆังจักร หลัวซิวใช้จิตนึกคิดไร้ลักถูกวิวัฒนาการอีกครั้งเกณฑ์ปริภูมิผนึกรวมกันแล้วกลายเป็นระฆังจักรหนึ่งลูกก่อนจะผนึกรวมปริภูมิที่แน่นหนาออกมาต้านทานพลานุภาพของการโจมตีในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามอานุภาพแห่งปราณกระบี่ของตูกูเทียนหยากลับทรงพลังอย่างยิ่งทลายการผนึกของปริภูมิที่แน่นหนาพุ่งซัดเข้ามาอย่างรุนแรงจนไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งได้ เตียง ท้ายที่สุดแล้วเมื่อใช้พลังอมตะต่อเนื่องกัน2วิชาก็ไม่สามารถต้านทานปราณกระบี่นี้ได้อยู่ดีปราณกระบี่ขนาด3 เมตรกว่าที่ผนึกรวมกันจนถึงขีดสุดผ่าลงกลางศีรษะหลัวซิวแล้วเกิดเป็นเสียงของโลหะกระทบกัน รัศมีเทลที่ไร้ขอบเขตแย้มบานออกไปแวววาวจับตาทำให้ทั้งสังเวียนประจันกระบี่ถูกปกคลุมอยู่ในรัศมีเทลมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้านบนได้ไม่ชัดเจน แต่ทว่าก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกเป็นห่วงหลัวซิวอย่างอดไม่ได้ โดยเฉพาะผู้คนที่คุ้นเคยกับตูกูเทียนหาต่างรู้ซึ้งถึงความน่ากลัวของปราณกระบี่3 เมตรกว่านั่นเมื่อถูกปราณกระบี่เช่นนี้โจมตีโดยตรงมาดแม้นว่าเป็นศีรษะของราชาเทพระดับ9เกรงว่าก็คงจะถูกผ่าจนแตกสลายเป็นฝุ่นผงเลยกระมัง นี่คือเจ้าสำนักน้อยที่มาใหม่หรือศักยภาพมีแค่นี้ก็กล้าเป็นเจ้าสำนักน้อยหรือ ช่วงระยะความต่างระหว่างเทพมารระดับ9ขั้นปฐมภูมิและราชาเทพระดับ9ช่วงกลางแตกต่างกันมากเกินไป ถ้าเกิดเจ้าหมอนั่นถูกท่านชายเทียนหยาสังหารในกระบี่เดียว เช่นนั้นก็เป็นเรื่องบ้าบอคอแตกแล้วจริงๆบนสังเวียนประจันกระบี่รัศมีเทลที่แวววาวจับตาค่อยๆสลายหายไปทุกคนล้วนอดไม่ได้ที่จะเพ่งตามองไปก่อนจะพบว่าปราณกระบี่3 เมตรกว่านั่นไม่ได้ผ่าศีรษะหลัวซิวจนแตกสลายเหมือนอย่างที่คาดการเอาไว้แต่ถูกพลังสั่นสะท้อนที่รุนแรงมากๆดีดจนบินลอยขึ้นปราณกระบี่สั่นสะเทือนอย่างไม่หยุดหย่อนแทบจะกระเด็นออกไปจากมือแล้ว วิธีกระบี่ของเจ้าไม่อ่อนจริงๆถึงกับสามารถทลายมหาอิทธิฤทธิ์อย่างหอคอยห่วงและระฆังจักรของข้าได้อย่างต่อเนื่อง ทว่าร่างเนื้อของข้ากลับแข็งแกร่งมากกว่า ซึ่งปราณกระบี่ของเจ้าก็ไม่สามารถทลายได้เช่นกันหลัวซิวพูดอย่างเย็นชา ตูกูเทียนหยาตะคอกเสียงดังอย่างเยือกเย็นปราณกระบี่3 เมตรกว่าพุ่งขึ้นขึ้นลงลงปานพายุมรสุมทำให้เงาร่างของหลัวซิวจมหายไป หลัวซิวไม่ได้ตอบโต้แต่อย่างใดแต่เป็นการปล่อยให้พลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามร่วงลงบนตัวอย่างเต็มที่รอบกายเขามียันค่าย99ยันอบล้อมทั้งปลุกเสกด้วยทำเวชการร้างจึงต้านทานพลังโจมตีส่วนมากไปได้อย่างง่ายดาย ช่างเป็นร่างเนื้อที่แข็งแกร่งยิ่งนัก เขาเพิ่งจะอยู่ในแดนเทพมารระดับ9หรือเขาฝึกชุบร่างเนื้อจนบรรลุเป็นร่างมกุฎเทพระดับ9แล้วคนจำนวนไม่น้อยต่างรู้สึกตะลึงงันอย่างยิ่ง ร่างเนื้อกลายมกุฎถือเป็นการคงอยู่ที่สามารถจัดเป็นผู้แข็งแกร่งแดนมกุฎเทพได้แล้ว เมื่ออาศัยความเก่งกระรานของร่างมกุฎก็เพียงพอที่จะสามารถต่อกรกับผู้แข็งแกร่งกุฎเทพระดับ9ได้โดยตรงเลย ในหมู่วัยรุ่นยุคใหม่แห่งอาณากระบี่วูจีมียอดฝีมือเยอะมากแต่ทว่ากลับไม่มีคนใดที่สามารถฝึกชุบร่างเนื้อจนบรรลุถึงระดับขั้นนี้ได้ ศิษย์น้องเทียนหยา เจ้ามีพรสวรรค์ในด้านวิถีกระบี่สูงมาก ยังจำกระบวนท่าที่ข้าโค่นล้มเจ้าเมื่อครานั้นได้หรือไม่ หลัวซิวหัวเราะเบาๆวันนี้ข้าจะใช้กระบวนท่านั้นอีกครั้ง การที่เจ้าจะตระหนักรู้ได้มากน้อยเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการตระหนักรู้ของตัวเจ้าเองแล้วล่ะ ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นหลัวซิวก็ค่อยๆยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วเขาไม่ได้ใช้อาวุธแต่อย่างใดเนื่องจากสำหรับเขาณปัจจุบันแล้วหากประมือกับตูกูเทียนหยาแล้วยังต้องใช้ของขลังอาวุธละก็เช่นนั้นมันก็เป็นการรังแกคนจริงๆแล้วล่ะ ทะยานเซียน เพียงพริบตาเดียวก็มีรัศมีผนึกรวมกันที่ปลายนิ้วหลัวซิวก่อนจะกลายเป็นแสงเซียนหนึ่งดวงแสงเซียนลอยขึ้นราวกับเงาร่างของเซียนทะยานขึ้นฟ้าแล้วมุ่งไปสู่ก้าวสวรรค์ ทะยานเซียนคือวรยุทธ์เซียนประเภทหนึ่งซึ่งวรยุทธ์เซียนประเภทนี้สามารถหลอมรวมเข้ากับพลังอมตะแล้วปลดปล่อยด้วยวิธีกระบี่ซึ่งมันก็คือวิชากระบี่ทะยานเซียนนั่นเอง